ครับวันนี้ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้ทางวัดเองได้มีการจัดงาน 116 ปี ตามรอยเสด็จประพาสต้นรศ127 นะครับซึ่งภายในงานมีการจัดกิจกรรมจำนวนมากครับกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในงาน 116 ปี ตามรอยเสด็จประพาสต้นวัดทรงเสวย รัตนโกสินทร์ศกหรือรศ127 มีการแสดงแสงสีเสียงที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมย้อนรอยไป 116 ปี เสด็จประพาสต้นวัดทรงเสวย การแสดงรำตัด การแสดงดนตรีไทยสากลประยุกต์ การละเล่นพื้นบ้านของเด็กไทย การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากเยาวชนจังหวัดชัยนาท และจัดนิทรรศการเรื่องราวภาพถ่ายสิ่งของเครื่องใช้ชาววังสมัยโบราณ ที่พิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ 5 ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรารักษ์เมธาสิริวัฒนาวรากร ประธานกองทุน พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์ราชสมโภชเพื่อช่วยเหลือทุนการศึกษาเด็กยากจนวัดทรงเสวยกล่าวว่า งานนี้เป็นงานย้อนรอยประวัติศาสตร์ การเสด็จประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และวิถีชุมชนเชิงสร้างสรรค์ โดยไฮไลท์ของงานคือการประกวดเทพบุตรประพาสต้น มีนักร้องชื่อดังเช่นการทัศนะน้องอุ้มไมทองคำร่วมร้องเพลงสร้างสีสัน ให้ผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวและจับจ่ายใช้สอย เลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ขณะที่คุณอูมวิยดาอุมาริน และคุณเควินโจ เจ้าของสถาบันเสริมสวยเควินโจอะคาเดมี่ตัวแทนจากคณะกรรมการตัดสินการประกวด เทพบุตรประพาสต้น ได้เชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมตามรอยเสด็จประพาสต้น ที่วัดทรงเสวย พร้อมกับให้กำลังใจน้องๆ ที่เข้าประกวดเทพบุตรประพาสต้นอย่างเต็มที่
ก็จะมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับวัดทรงเสวยประวัติที่มาของวัดทรงเสวยนะครับ แล้วก็มีการแสดงของน้องๆของเยาวชนเป็นการส่งเสริม วัฒนธรรมความเป็นไทย อนุรักษ์ไทย และการประกวดวันนี้ก็ประกวดในชุดสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูวันนี้อลังการแน่นอน
สำหรับน้องๆนะคะ ที่จะมาประกวดในวันนี้คะเตรียมตัวไว้ให้ดีนะ มีอะไรควักออกมาให้หมดเลย เพราะกรรมการเนี่ยมีจิตที่เที่ยงตรงแล้วก็เห็นความสามารถให้ด้วยความสามารถนะคะ
สำหรับเวทีนี้นะครับแน่นอนครับถือว่าเป็นก้าวแรกของน้องๆนะครับที่จะไปต่อยอดในเวทีในระดับประเทศหรือในระดับชาติต่อไปนะครับถ้าคุณผ่านเวทีครั้งนี้ไปได้อย่างสบายเวทีหน้าไม่น่าห่วงเลยครับ
ตพิกิจพวงกุหลาบทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบ 5 รายงาน